วันนี้เพราะว่าเรามองว่าโอเค มันมีระบบที่จะ เอามา support มา service ต่างๆรวมทั้ง maintenance ต่างๆด้วย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญกว่า
คุยธรรมทานใช่ไหม
นะครับ เหมือนที่ผมจะอธิบายว่าคุณคุณเปิดร้านมินิมาร์ทคุณไปซื้อแฟรนไชส์ ที่แบรนด์ไม่มีแบรนด์ก็ได้ หรือจะไปซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น ใช่ไหมถ้าคุณจะซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นคุณโอกาสขาดทุน คือน้อยถูกไหมถามว่าเซเว่นเจ๊งมีไหมมีนะ
มี
แต่ว่าแต่น้อยน้อยน้อยนะนะครับแต่ว่านั่นคือเขาก็เหมือนว่าการที่เขาขายแฟรนไชส์ราคาสูงได้เพราะว่าอะไรครับเพราะมันเป็นแพลตฟอร์มไง
น้อยมาก ไม่ไม่เป็นไม่เป็นเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
จริงไหมครับเพราะฉะนั้นเจ้าของร้านไม่ต้องมานั่งซื้อสินค้า นะครับ เข้าร้านเอง เพราะฉะนั้นเขามีระบบในการที่จะวิเคราะห์สินค้าแล้วก็เอาสินค้ามาส่ง นะมีรถที่ของเขาเรียบร้อยซึ่งเขาคำนวณต้นทุนทุกอย่างในนั้นหมดเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่คือแล้วเจ้าของจะมานั่งเฝ้าเองไหมเจ้าของก็จ้าง พนักงานเซเว่นจริงไหมใช่ไหมมามาเฝ้า ดูเหมือนจะมีค่าใช้จ่ายเยอะแต่สุดท้ายแล้วหักลบแล้วก็ยังได้กำไรสาขาละแสนก็ถือโอเคสมมติจริงไหมแต่คุณไปซื้อแฟรนไชส์ถูกๆนะครับเขาเอามาแค่ตั้งเอา shelf มาตั้งติดสติกเกอร์หน้าร้านให้แต่งหน้าร้านให้ใส่กระจกให้ แล้วก็ติดโลโก้ให้คุณเสียเสียแฟรนไชส์เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วคุณต้องไปซื้อของเองตามแมคโครโลตัสเอามาขายในร้าน สุดท้ายเจ๊งหมด
เจ๋ง
เจ๊งครับนะฮะผมไม่เห็นรอดสักราย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันแตกต่าง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ไม่อยากเห็นระบบตู้น้ำมันเราละเจ๊ง
อืม
คือถ้าเจ๊งเหมือนชื่อเสียงของพันธุ์เราก็จะเจ๊งไปด้วยนะ
อืมอืม
คือเราดีอยู่แล้วตอนนี้ใช่ไหมเราก็ไม่อยากจะทำให้มัน เราทำให้สมาชิกต้องมาด่าเราอะนึกออกไหม
ใช่ ตอนตอนนี้เขาห่วงเรื่อง service
เออเพราะฉะนั้นนี่คือสำคัญ
ห่วงเรื่อง service
คือตอน
นะครับ ตู้ซื้อที่ไหนมันตู้ได้แต่เรื่อง service นั่นต่างหากที่เราจะต้อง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 เคลียร์เรื่องพวกนี้ไงใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องคุยในทางเดียวกัน แต่ที่ผมเห็นเขาเฮ้ยไปซื้อน้ำมันเองได้ไหมบอกอย่าเด็ดขาดอย่าคิด ไม่มีเซเว่นสาขาไหนให้คุณไปซื้อของมาใส่
อืม
ร้านเซเว่นเองนะ
ใช่
แต่ว่าไปส่ง
อืม
เพราะแค่คุณคิดคุณก็เริ่มจะหายนะละ
อืม
จริงไหมคุณจะหลุดออกจากระบบแล้วอ่ะจริงไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นคุณเลิกคิดเลย เอาตู้ตั้งอย่างเดียวแล้วคุณไปทำอะไรก็ทำ ไม่ใช่หน้าที่คุณ
รถของฮีโร่คือดีลกับเอสโซโดยตรงใช่ไหมฮะ
ก็มีหลายปั๊มครับผม
อืม
แต่ผมบอกว่าเอสโซมันได้น้ำมันได้เต็มกว่า
อ่า
บริเวณนั้นอาจจะไม่มีเอสโซก็ต้องเอาพีทีต้องว่ากันไป
คือ คืออันเนี้ยอันนี้มันเป็นหน้าที่ของเขา
เป็นหน้าที่ของเรา
เป็นหน้าที่ของทางฮีโร่ที่เขาจะไป บริหารแล้วเราไม่มีความรู้ เราไม่รู้หรอกไอ
อืม
ไอเรื่องพวกนี้จริงไหมเพราะฉะนั้นแต่เขามีประสบการณ์เขา ผ่านการทำมาแล้วเพราะฉะนั้นต้องเป็นหน้าที่ของมืออาชีพให้เขาทำจริงไหมครับ
อืม
ให้เขา manage ให้เขาดูแลให้เขานั่นไปใช่ไหมฮะเรามีหน้าที่ทำไงทำให้ downline เรามีตู้น้ำมัน
ทุกจุด
ทุกจุด
ควบคุม
อ่าใช่ไหมครับ ให้ให้ downline เรามีน้ำมันทุกจุดนั่นเองเพราะในอนาคตเมื่อ downline มีตู้น้ำมันทุกจุดแล้วมันมีการเติมน้ำมันจากจุดนั้นคุณได้ตังค์ด้วยจริงไหม
จบ
อ่าเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่สิ่งที่เราต้องทำ
โอเคเนาะแต่
แต่ว่าเราต้องแยกกันระหว่างการตลาด
อืม
กับส่วนของ production ส่วนของตรงนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้เอ่อซี
ไม่เหมือนกัน
อีโอที่พูดมาแล้วนะโอเคนะบอสพูดแล้วเนาะ โอเคงั้นอันนี้ต้องต้องเคลียร์แล้วเพราะเมื่อเช้ามีคำถาม ถ้าให้เราต้องไปซื้อน้ำมันเองเนี่ยบอสบอกแล้วไม่ได้
ไม่ได้เด็ดขาด
ไม่ได้นะฮะอันนี้ซี อี โอแล้วรับทราบ
นี่คือระบบนะนี่คือระบบเราคือจะไม่มีสมาชิกคนไหนต้องไปหิ้วซื้อน้ำมันเองนะ
ครับ
อ่า
โอเคเนาะ
พอจะ
เป็นระบบ
ต้องฟันธงให้ขาดเพราะถ้าไปถ้าไอ้คนนี้ซื้อน้ำมันเองได้จบเลยครับเซเว่นก็เจ๊งนะอย่างเงี้ย
ใช่
เพราะเจ้าของเซเว่นบอกเอ้ยเรื่องอะไรงั้นฉันไปซื้อโลตัสก็ได้เพราะโลตัสมันหนึ่งแถมหนึ่ง
อืม
เอามาขายก็ได้กำไรจริงไหม ใช่ไหมครับซึ่งมันไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องชัดเจนเพราะฉะนั้นระบบเราสมาชิกเราจะไม่มีใครต้องไปวุ่นวุ่นวายกับตู้น้ำมัน ไม่มีใครต้องถือกุญแจหรือไขตู้น้ำมัน
หน้าบ้าน support อย่างเดียวคือ
เออ
อำเภอไหนเนี่ย support ให้ volume ถึงสี่สิบตู้ห้าสิบตู้
เออ
ก็ลุยกันได้
นั่นแหละ
เลยมันถึงจะคุ้มค่า คุ้มค่าทั้ง
นึกออกไหม
ต้องช่วยกัน
ทีมทีมงานวิ่ง
แล้วการวิ่งอย่างที่ผมบอกว่า มันไม่หมายว่าน้ำมันรอจนหมด คือบางทีเนี่ยไอ้ตู้นี้หมดตู้นี้ใกล้หมดละ
อืม
จริงไหมโอเคมันเติมมาละวิ่งไปแต่ก่อนจะไปวิ่งถึงตู้นั้นไอ้ตู้นี้ทางผ่าน ไอ้ตู้เนี้ยมันลดลงไปแล้วนะเหลือ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
แล้วคุณจะวิ่งผ่านไป แล้วเลยหรือคุณจะเติมมัน
ก็เติมมันด้วยอ่า
เติมดิเพราะไอ้รถคันนี้เนี่ยนะมันไม่ใช่รอเติมแบบเฉพาะระบบมัน
อืม เจ้าเดียวอืม
วนเป็นของมันไปเรื่อย
อ่าใช่
จริงไหมคุณฟีดน้ำมันขายตลอดเวลา
ใช่
ใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยมันก็ต้องเกิดระบบแบบนี้ขึ้นมา ใช่ไหมครับไม่ใช่รอให้ตรงนั้นหมดแล้วก็กระหืดกระหอบวิ่งไปเติมนี้พอตรงนี้ไอ้ตรงนี้หมดวิ่งกระหืดกระหอบมาเติมตรงนี้อีกอ่ะสุดท้าย
<laughs> วิ่งไปวิ่งมา ต้นทุนกินหมด
กินหมดเพราะนั้นคุณวิ่งทางไหนใช่ไหมครับคุณวาเลยครับนี่คือรอบของคุณ
ใช่เป็นรูทเป็นรูท
วนวนเท่าไหร่ก็เติมวนวนเติมวนวนเติม
อืม
นึกออกไหมครับนะเพราะทุกอย่างมันถูกบันทึกอยู่แล้วในแอปใช่ไหมว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่
ใช่เห็น
เติมเท่าไหร่ ใช่ไหมครับใช่ไหมฮะแล้วตัวเลขมันหักลบกันอยู่แล้วแล้วถ้าคุณไม่ไปเอาเงินในตู้มันออกมาใช่ไหมเงินมันก็อยู่ในนั้นนั่นแหละ
อืม
ครับ
สุดท้ายแล้วพอสิ้นเดือน จริงไหมกำหนดวันเปิดตู้วันไหนมันก็
เงินก็มีอยู่แล้ว
มันก็เอาเคลียร์เงินกัน
ถูกครับ
ก็จบจริงไหมต้นทุนน้ำมันก็คือเหมือนเดิม
ยังอยู่อืม
ใช่ไหมครับต้นทุนคือสองร้อยลิตรจริงไหมครับเหมือนเดิมใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ส่วนที่เหลือก็คือกำไร นะครับจ่ายผ่อนค่าตู้ไป ในเดือนนั้นที่เหลือคือกำไรของคุณละอะไรเงี้ยจริงไหมครับมันก็ต้องวนเวียนอย่างนี้เพราะนี่คือการที่คุณใช้เงินทำงาน ใช่ไหมครับอ่าอย่างนี้
กำไรต่อตู้สมมุติสามพันบาทเหลือทอนกลับมาเราลงสักสิบตู้ก็สามหมื่นแล้วเลี้ยงเราได้อยู่แล้ว
อืม อันนี้แหละก็คือคำถามเมื่อเช้า
<laughs>
ว่า
นะครับที่ต้องวิ่งซื้อน้ำมันเองอันนี้เราจะต้องตัดไปละเพราะอันนี้เราจะต้องตอบกันพรุ่งนี้
อ่า ครับ
นะอันนี้นี่บอสพูดแล้วเราไม่ได้ขายน้ำมัน ในในในที่เมื่อคืนนี้คุยกันละเพราะว่าเราอย่าหลงประเด็นในเรื่องของการขายของ
อ่า
เราเปิดพอร์ตแต่
ครับ
น้ำมันเป็นส่วนหนึ่งของสินค้าเรา
อ่า
ให้ระบบทำงานอย่างที่บอสพูดอธิบายเนาะแต่เมื่อเช้าที่ที่เราคุยกันเนาะก็จะมีข้อกังขา
อ่า ครับ
กังวลว่าจะไปเอาน้ำมันจากไหน
ใช่ใช่
อ่าเห็นไหม
อ่าอ่า
แต่นี้แต่นี้เมื่อกี้ที่ผมถามถามซี อี โอ เนาะ ซี อี โอ บอกว่าไปซื้อใกล้บ้านท่าน อันนี้อันนี้อันนี้เคลียร์แล้วเนาะอันนี้บอสเคลียร์ให้แล้ว
ไม่ได้
ตามที่ตามท่านตามท่าน
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคโอเค
คือถ้าระบบผมบอกว่าถ้าระบบมันเชื่อมต่อแล้วมันไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อ
แต่ช่วงแรกๆที่ท่านพูดไง
ขอขอ ขอแค่
อืม
ทำให้ได้สี่สิบห้าสิบตู้ต่อพื้นที่มันจะได้ วิ่งแล้วคุ้มทุกฝ่ายอ่าอ่า
นี่ไง
เพราะฉะนั้นก็ต้อง
ช่วยทำยอดหน่อย
ช่วยกันทำยอด
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้อง
เพราะว่าถ้ามีตู้เดียวนี้ก็โอ้โห
กระจาย
จะกระจายข่าว
ในในหมู่บ้านรอบๆนะในอำเภอเนี้ย
อืม
อำเภอเนี้ยอำเภอบางบางบางอำเภอมีร้อยกว่าหมู่บ้านสองร้อยหมู่บ้านจริงไหมจริงไหมอ่ะให้มาได้สักสี่สิบหมู่บ้าน
เราก็ต้องกันไป ขยายทีมงานเราอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อ่า พูดง่ายว่าบอกว่าอ้าวเราขยายแล้วอ่าในอำเภอนี้ใครอยู่อำเภอนี้นะมีโควต้าสี่สิบ
เอาทีนี้เริ่มเริ่มเริ่มต้นเนี่ย
ตู้ อ่า
มันก็จะต้องมีอย่างที่บอกว่า สิบตู้วันนี้เนาะ
อ่า
อยู่คนละจังหวัดเลยอย่างเงี้ยมันจะรอดไหมเนี่ย
อ่าไม่ได้
ไม่ได้ละ
ไม่ได้
ไม่พอเพราะฉะนั้นมันจะต้องแบบว่าเหมือนกับว่าเหมือนเราลงทะเบียน
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าวันนี้เนี่ยเราเราวันนี้เราจะต้องเราเราจะต้อง เอ่อเดี๋ยวเราจะต้องพอทุกอย่างคุยกันเคลียร์เรียบร้อยหนังสือสัญญา ทุกอย่างอ่า อ่าพิมพ์มาเรียบร้อยอ่านสัญญาเรียบร้อยอย่างอย่างถี่ถ้วนแล้วไม่มีอะไรที่มันที่ที่ที่มันจะแบบ อ่าทุกคนต้องเข้าใจเงื่อนไขข้อตกลงทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วจริงไหม เสร็จแล้วเนี่ยระบบ service ทุกอย่างชัดเจนแล้วพูดไปในทิศทางเดียวกันแล้ว
อืม
นะยังไม่ใช่แบบผมพูดอย่าง ฮีโร่พูดอีกอย่างหนึ่งไอ้เนี่ย
ครับ
มันยังไม่ไปทิศทางเดียวกัน
ไปทางนี้ไปทางนี้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องทิศทางเดียวกัน
อืม
นะครับคือผมทำไมผมถึงพูดเมื่อเช้านี้ใส่ ใส่ใส่เฟซบันทึกเอาไว้แล้วผมก็ส่งลิงก์ให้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 คุณแทนเขาดู ไอเนี่ยคือสิ่งที่มันควรจะเป็นใช่ไหมครับที่ที่เราได้คุยกับสมาชิกทุกคนเอาไว้
อ่า
ว่านี่คือมันสิ่งที่เราเป็นแนวทางแบบนี้นะนะจะได้รู้ว่าโอเคเราเดินแบบนี้นะเราก็ต้องทุกคนก็ทำทุกอย่างพุ่งตรงไปในทิศทางเดียวกันไม่ผิดเพี้ยนไปกว่านี้แล้วใช่ไหมเสร็จแล้วเราจะจัดงาน
แนวทางแนวทางอ่า เป็น passive
นะเปิดตัวเดี๋ยวเขาก็ต้องทำตู้ตัวต้นแบบมา
โมเดล
ครับ
โมเดลมาเอาตู้จริงนี่แหละแต่ว่าไม่แต่ไม่ใช่มามาตั้งน้ำมันที่คนตั้งไม่ได้หรอกเอาตู้มาโชว์
ไม่มีน้ำมัน
อืม
เอาตู้มาโชว์ใช่ไหมแล้วก็เปิดวัน
แต่ทำงานจริง ทำงานได้
นะเปิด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 วันนั้นก็คือเป็นวันที่เราจะเริ่มกลยุทธ์ละอ่ะจองใช่ไหมครับอ่าเราใช้หลักการก็คืออ่ะอำเภอละ นะสี่สิบตู้สมมติถ้าถ้าเรากำหนดว่า
ครับ
อาจจะต้องมีอำเภอละสี่สิบตู้จริงไหมอันไหนครบก่อนเราเปิดก่อน
อืม
อืม
อันไหนไม่ครบเราเปิดไม่ได้นะ
อ่า
อืม
อืม
เออใช่ไหมไม่งั้นมันจะมีปัญหา
ชัดเจนเรื่องนี้
อืม
จริงไหม
อันนี้ชัด
ก็คือต้อง
อำเภอไหนครบก่อน
ใช่
ต้องรวมต้องรวมคนให้ได้ก่อน
จัดก่อน อ่ารวมคนก่อนถ้าอำเภอนี้ครบนะอ่าโอเคเรามองเป็นอำเภอเลยนะอำเภอละสี่สิบตู้
เปิดเลย
ก็
อำเภอไม่น่าทำ
เพื่อมันจะได้เป็น route สำหรับ
ติดชายแดน
อย่างเงี้ยทำได้แต่ถ้าเป็นตู้เดียวอย่างที่ตอนเช้าบอก
วิ่งในอำเภอนี้ อ่าแต่ถ้า
หมู่บ้านมันไกล
ก็อย่างว่าว่าเออถ้าทยอยเปิดเนี่ยมันต้น
ไม่ได้
มันไม่ได้
ต้นทุนการขนส่งมันก็ไม่ไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผมนั่ง
แพง
เพราะ
คิดอยู่เนี่ย
การเริ่มต้นถ้าเริ่มต้นผิดเป๋เลยนะ
ใช่ ใช่มันต้องต้องดูก่อน
fail เลยนะ
แต่ท่านแบบนี้โหชัดอย่างนี้ผมไปได้ไง
ใช่ครับคือมันปึ้งทีเดียวก็วิ่งเลย
อ่า อำเภอละสี่สิบตู้ขั้นต่ำสี่สิบตู้
อ่า อ่า
ค่อยลง
นะอ่าวางเลย
ใช่ก็อ่ะใคร
นะคือบางทีหมู่บ้านอาจจะสองตู้ก็ได้ไม่เป็นไรคือเอายังไงก็ให้มันดีได้มัน
เป็นวอลลุ่ม
อำเภอละสี่สิบตู้อ่ะ
ครับ
ใช่ไหมที่มันสามารถที่จะมีรถ route man ใช่ไหม
อ่า รถสิบล้อขนตู้ไปทีเดียวติดตั้งทีมติดตั้งทีเดียวอ่า
อ่า ขนตู้ไปติดตั้งได้ แล้วก็มีรถน้ำมัน
วิ่ง
วิ่งเติม
วิ่งฟรี
อย่างเงี้ยทำได้
น้ำมันให้
ไปจุดเดียวเลย
อ่าอย่างเงี้ยเพราะนั้น
แต่ถ้าคนละจังหวัดตู้เดียวโอ้โหผม
แล้ว
เพราะฉะนั้น
ว่า
ใช่ก็
เดี๋ยวพอเราทำสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่ม
ก็ผมนึกว่าเอ๊ะมันจะไปยังไงวะ
เราจะเริ่มมองเห็นปัญหาเริ่มมองเห็นแล้วโอเคอะไรคืออ่า
ที่เราต้องแก้ไข
อ่าสิ่งที่เราจะต้อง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 แก้
เพราะฉะนั้นคน
นะมี
แต่ละจังหวัด
จองเนี่ย
ทางออก
มองมอง
ถ้ายังไม่ครบก็คือจองไว้ก่อน
เพราะว่าแต่ละอำเภอ
จองไว้ก่อน
จนครบ
อ่า
มันห่าง
สี่สิบค่อยลงปั้งทีเดียวเลยครับ
ถูกถูกถูก
เย็นนี้เย็น
ครับ
ปั๊มเล็กอ่ะจะมี
นี้ต้อง ต้องเพิ่มการจองละ
มี
ใช่
อ่า
อ่าเพราะว่าตอนนี้แค่สิบร้อยนี่ไม่พอละ
ก็คือต้องกระจายข่าว
อ่า ถูก
กระจายไปแต่ละหมู่บ้านแต่ละจังหวัด
เอ้ยถ้าถ้า
ใช่เพราะโดยเฉพาะในจุดเริ่มต้นน่ะ
แนวทางท่านประธานถูก
เพราะในช่วงเริ่มต้นเนี่ยจริงไหมเราเราเราเป็นสิ่งสำคัญแล้วให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก่อนแล้วก็สร้างพอถ้ามันได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วมันเกิดเป็นโมเดลละเป็นต้นแบบแล้วจริงไหม
อืม
พออย่างนี้ปุ๊บมันก็จะเริ่มกระจายจาก
แล้วก็
ก๊อปปี้โมเดลนี้ไปในหมู่อำเภอต่างๆได้
ถึงไปคุย
อ่า
มันจะกลืนตู้เดิมด้วยตู้เดิมจะถูกกลืนแล้วเพราะว่าเขาจะบอกมีแบบนี้ด้วยเหรอโดยเฉพาะบริษัทที่ท่านเอ่ยชื่อนั่นนะ
อ่า อืม
เขามีตู้เยอะแล้วมันไม่เป็นแบบนี้นะปัญหาก็คือเขาเติมน้ำมันไม่ได้นะ
อืม
แล้วก็เวลาเอาไม้ไปแหย่เนี่ยบางทีไม้มันลืมหลุดลงไปเนาะเอาจริงเอาขึ้นมาไงอ่ะ
อืมอืม
ปั๊มพัง
ไม่ไม้หลุดไปจริงๆเพราะว่ามันแหย่
แก้ไขไม่ได้
มันต้องไปโอ้โห
เป็นงานอ๋อ
หรือ
หรือ
หรือเทน้ำมันออกเทไม้ออก
โอ้โห
งานยากอ่ะต้องเรียกช่าง
โอเคเนาะ อันเนี้ยอ่ะได้ละตรงก่อน
คือผมรู้ว่าสิ่งพวกนี้มันมีความเสี่ยงที่ผมบอกว่ามันต้องให้มืออาชีพเขาทำเหมือนผมซื้อลิฟต์อ่ะ
เซ็นเซอร์ อืม
เราก็ต้อง ให้ทางบริษัทลิฟต์เข้ามาดูแลจริงไหม
คนที่ชำนาญปลอดภัย
อ่าเขาทำไปเราอย่าไปยุ่งเพราะมันคือความปลอดภัยเราซื้อรถเบนซ์ทำไมเราต้องซื้อประกัน ไอ้ เอ็ม บี เอส อะไรนะที่มันแบบจ่ายเลยแสนห้าจ่ายเลยสาห้าปีสามปีขับไป
อืม อืม อืม
นะอะไรเสียก็เขาซ่อมให้หมดอย่างเงี้ย
อืม
จริงไหมเราก็ไม่ต้องไปนั่งกังวล กับมันเพราะฉะนั้นบางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเรา มันมาซื้อประกันน่ะจริงไหมเออลักษณะ
ครับครับ
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์น้ำมันท่านประธานเห็นแล้วเป็นอย่างดีไม่ใช่เป็นไม้นะเป็นท่านเห็นแล้วเป็นเซ็นเซอร์
เดียวกัน อืม อืม ใช่
เป็นเซ็นเซอร์ที่เป็นสเตนเลส
นั่นนั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
คือบางทีอุปกรณ์เนี่ยมันก็สำคัญไงที่ทำยังไงที่มันจะต้อง
โอ้แพงตัว
เนาะก็เหมือนรถเบนซ์กับรถโตโยต้าทำไมราคาไม่เหมือนกันมันก็รถเหมือนกัน จริงไหมแต่พอเราขึ้นไปขับแล้ว เราถึงรู้ความแตกต่าง จริงป่ะ
ใช่
ของ
ว่ามันไม่เหมือน
ของเราเมื่อเช้าที่อย่างอย่างเชิงนะ ก็ตื่นเต้นกันแล้วเรื่องน้ำมัน แต่มันก็จะมีแตกมาเป็นคำถามเยอะเลย
ใช่ ปัญหาละมันคราวนี้คำถามเยอะ
อ่า
เยอะตอนนี้
เพราะคนที่มันรู้หรือเคยทำพวกนี้มันก็มีแล้วเขาก็รู้ปัญหา
ใช่ใช่ รู้ปัญหา
อ่า
จริงไหมเขาก็เจอปัญหาไงเพราะฉะนั้นเขาทุกคนก็ต้องอย่างนี้แหละ
ปัญหาเยอะ ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้แหละเราเราจะต้องสร้างระบบที่จะมาแก้ปัญหา ถ้าเราแก้ปัญหาได้นั่นก็คือตลาดของเรา
เมื่อกี้
ตอนนี้เรา ที่บอกว่าปัญหาตู้เนี่ย มันจะมีปัญหาว่าอายุกี่ปี เมื่อไหร่คุ้มทุน ตอนเนี้ยเรา คือเชื่อมือบอส
ห้าเดือนคุ้มทุน
อันนี้อันเนี้ยคือเชื่อเชื่อมือบอสนะ
คือ คือไม่มันคือจริงอยู่ตู้อ่ะมาราคาสมมติว่าเก้าหมื่นแปดแต่ว่าจริงๆคุณต้องดูว่าเงินที่คุณใช้ลงทุนจริงๆอ่ะเท่าไหร่
หมื่นเดียว
หมื่นสี่จริงไหม
น้ำมันเติมไปแล้ว
อ่านะหมื่นสี่จริงไหมอ่ารวมค่าน้ำมันอีกอ่าไปประมาณสักสองหมื่นอ่ะ
อืม อ่ามาสิ อืม อ่า
ลงทุนสองหมื่น
ลอง
สมมุตินะ
ครับ
สองหมื่นอ่าถ้าคุณ หกเดือนคุณได้กำไรตู้ละสามพันต่อเดือนหรือห้าพัน จริงไหมห้าพันก็เท่าไหร่อ่ะ
หกปีละหกหมื่น
เออใช่ไหมถ้าวันละห้าพัน
ห้าพันก็ปีละหก
สี่เดือนก็คืนทุนแล้วจริงไหม เพราะคุณลงไปสองหมื่นจริงไหม
อ๋อท่านประธานดูเงินที่ลงแต่บางคนเนี่ยไปดูยอดเต็ม
ไปดูไอ้ยอดเต็ม
ไม่ดูตรงนั้นทำไมอ่ะ
ไปอย่างนั้นทำไมถ้าไม่ได้ลงเงินขนาดนั้น
อ่าอ่า
แล้วคุณไม่ได้ลงทุนอ่ะเออถ้าคุณจะลงทุนเก้าหมื่นแปดอ่ะโอเคคุณก็ต้อง
อืม
อ๋อ
มานั่งคิดแต่ว่าไอ้เก้าหมื่นแปด
ที่มาเช้าถาม
ไปไปดูลงทุน
มันใช้จริงเลยคือทุน
ก็ไปดูยอดเต็มอ่ะอ๋อมันไม่ถูกนะ
หมื่นสี่แต่ร้อยเองอ่า
อืม
ห้าเดือนก็คืนทุนแล้วอ่า
แต่คนลงทุนจริงคือสินเชื่อของเรานะเขาไปเขามา
เออ
อ่า
support เอง
เขาเขาเสี่ยงเราไม่เสี่ยง
อุ้ยเขาเสี่ยง
ใช่
แต่เราเสี่ยงใช่ไม่ใช่หมายความว่าตัว
สิ
สมาชิกไม่ได้เสี่ยง
อ่า
สมาชิกลงหมื่นสี่พัน
เขาก็ได้เขาก็ได้สองเปอร์เซ็นต์เขาก็ได้ดอกเบี้ยไง
ดอกเบี้ย
อืม
แต่ว่าดอกเบี้ยเขาก็ต้องคุ้มค่าเสี่ยงเขาอยู่แล้วจริงไหมล่ะ
อืม
อืมใช่ตรงคือ win-win กันหมด
อ่า
โอเคละอันเดี๋ยวเราก็จะได้ขยายนะครับขยายเพจ
ถ้าในในในส่วน
เพราะท่านประธานพูดถูกจ่ายเงินจริงๆแค่หมื่นสี่เอง
ในส่วนของหมู่บ้าน สมมติว่าหมู่บ้านที่แบบเอ้ยหมู่บ้านแบบคนไม่เยอะอะไรเงี้ยแต่เขาเอาไปลงปุ๊บถ้าแบบ
อ่าครึ่งปีก็คืนทุนแล้ว
ตัวของรายได้หักค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันเนี่ยมันไม่ถึงสามพันสี่อันนี้คือเขาต้องออกเพิ่มเติมถูกต้องไหมฮะ
คุณต้องออกเพิ่มแล้วหาทางย้ายแล้ว
ต้องออกเพิ่ม อ่าทำไปสักสามเดือนถ้ายังยอดยังไม่ขึ้นก็หาทางย้าย
หาทางย้ายแล้
อ่า
อืม
วหา
มีคนถามมาว่าถ้าไม่ใช่สมาชิก
ย้ายตู้ไปไว้ที่อื่นแล้ว
ไอ ที เอส ซื้อได้ไหมซื้อไม่ได้นะต้องเป็นสมาชิกถามผมมาเยอะมาก
ไม่ได้
โทรมาในเบอร์เยอะมากผมบอกต้องไปสมัครอย่างเดียว
เรา ลงทุนเซเว่นหลายล้าน
โทรมาเบอร์เบอร์เนี้ย
เราย้ายได้ไหมย้ายไม่ได้
เบอร์ call center
แต่อันนี้มันง่ายย้ายแค่ตู้ยกตู้รถกระบะสี่ล้อก็ย้ายได้แล้ว
แต่ตู้ หาพื้นที่ที่มันมีคนมากขึ้นชุมชนมากขึ้น
อ่า อ่า
โอเคอันนี้ก็
ตรงนี้ก็คือโอเคตอนนี้ผมอย่าง
ใช่ไหม
อย่างอย่างอย่างน้อยเนี่ย
ที่บอส
รถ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 กระบะของเอ่อ
โค้ช <laughs> ผมผม
ของนะของโค้ชวิเชียรเอาใส่ท้ายรถกระบะก็ได้
มาได้แล้ว
ขับไปที่ไหนก็เติมน้ำมันได้เลย
เออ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 บอสใช่เลย
นะนะใช่ไหม
ไปจอดแช่นะ
เอาเอา
น้ำมันเคลื่อนที่เหรอ
แล้วก็ต่อว่าใช้
เอาเคลื่อนที่
รับ
แบตเตอรี่ไง
ได้
รับรับผมได้นะผมผมพร้อมจ่ายด้วยนะ
เอาจริงเอาเอาเงินได้ดิเพราะว่ารถผม
ถ้าท่านอนุญาตว่าถ้าสมาชิกอยากมีรายได้เสริมจากการเติมน้ำมันผมก็พร้อมให้
รถกระบะ
ก็เปิดรับเลยครบสี่สิบก็เอารับไปเลยผมมียอดมีอะไรให้
ไม่ต้องซีเรียสเรื่องทำเลเลย
เออ เออ
ก็ก็เป็นหน้าที่เติมเองเก็บเองเพราะว่าคนไอทีเอสเนี่ยเชื่อถือได้อยู่แล้วก็
อืม
เออไม่ไม่ดี
ต้องหยิบยืมบริษัทด้วย
คือพูดถึงไม่มีที่ไงไม่รู้จะไปตั้งที่ไหนตั้งมันบน
มัน
ตั้งบนรถ
รถรถกระบะแล้วกัน
ออนไลน์เคลื่อนที่
อย่างอย่างน้อยเนี่ยหมู่หมู่บ้านละสี่สิบตู้
นะ เออเหมือนกับห้องน้ำเคลื่อนที่เลย
เออเหมือนห้องน้ำพื้นที่ไปเลยกัน
เออ
เอาไว้ค่อยว่ากันเอาที่เอาเอาที่มันถูกต้องก่อน
ก็
เอาที่มันชัดเจนก่อนเพราะว่ามันมันต้องมีเรื่องกฎหมายควบคุม
นั่นแหละคือสิ่งที่แรกที่ผมคิดว่า กำลังคิดว่าโอ้เดี๋ยวถ้าแบบเราทยอยเปิดอย่างเงี้ย
ก็ต้องมาตรวจตรวจเช็คความปลอดภัยด้วย
ทางบริษัทต้องแบกรับเยอะมากๆเลยในการขนส่งแบบจังหวัดละเครื่องอะไรเงี้ยโอ้
อืม
ใช่ใช่ใช่
โห
เราก็ต้องดูความเป็นจริงไง
ก็ก็ ทีละสี่สิบ
คิดอยู่ตอนเช้า
เพราะ
ห้าสิบ
โอ้โห
ฉะนั้นเราต้องดูความจริง
เครื่อง
จะกระโดดยังไงแต่ถ้ามีท่านประธานพูดอย่างนี้โอ้ทำได้เลยอย่างนี้
อืม
ไม่ใช่ก็อย่างที่พี่พี่บอกว่าคือช่วงแรกต้องออกไปก่อนคือเราคิดถึงคนแบบ
จบ ไม่รู้เรื่อง
คนที่อยู่บ้านเขาไม่ไม่มีรถไม่มีการยานพาหนะในการขนส่งอะไรเงี้ยมันก็จะ
ถูก
ใช่
ลำบาก
ใช่
อืมโอเค
จริงไหม
ก็อันนี้ก็ขมวดปมได้เยอะเลย
บอสบอสก็จะ ไอ้ตรงที่เติมน้ำมันเนี่ยของเราจะเป็นแบบว่าเออเปิดด้วยรหัสใช่ไหมเราเปิดออกมาแล้วเสียบเสียบเสียบสายเข้าไปได้เลยถูกไหม
ครับ อ่า เวลารถรถเติมของเราเข้าไปเติมนะ
ไปปั๊ม ใช่ เป็นหัวปั๊มเลย
รถรถของเราก็เป็นมิเตอร์หลังรถเลยจ่ายออกไปกี่ลิตรเข้าถังกี่ลิตรเรามีมิเตอร์วัดเรียบร้อย
อืม
แล้วก็ของเราเวลาเข้าหน้าตู้ก็ต้องเปิดรหัสเพื่อปลดล็อกให้มันไม่ไม่ alarm ไม่เตือน
ก็คือคือแบบ
อ่าเพื่อเติมน้ำมันเติมเสร็จก็
แม้เจ้าของตู้ไม่อยู่ก็ทำเรื่องได้เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องมาคอยนั่งดูว่า
ใช่ใช่ อ่าระบบมันรายงานขึ้นมาเอง เติมเสร็จคนคนที่ไปเติมเนี่ยจะกด key confirm งานของเขาในในระบบแอปเรา แล้วมันจะเด้งไปหาเจ้าของตู้เองว่าเติมเงินเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว
อืม
อ่า
ก็อย่างเมื่อกี้ผมเห็นของพี่แจ็คโทรศัพท์ที่ตอนที่โชว์อยู่คือมันจะมีข้อความเด้งมาว่าเติมน้ำมันเท่านี้ยอดเท่าอันนี้คือมันจะเด้งเข้าขึ้นที่
อ่าอ่ามียอดขายเท่าไหร่มันมันทุกเย็นมันจะเตือนเข้ามาเตือนเข้ามาในแอป
มันจะเด้งที่ของเจ้าของ
ถูก
ที่
โชว์โชว์โชว์หน่อยคุณแจ็คโชว์หน่อยโชว์นิดนึง
ถูกครับก็
แล้วต้นทุนน้ำมันที่เติมให้ปั๊มเนี่ยคือ
หน้าปั๊ม
หน้าปั๊ม
หน้าปั๊มพูดบ่อยมากหน้าปั๊ม
คือมันก็คือน้ำมันหน้าปั๊มอ่ะเขาก็เอารถเนี่ยไปซื้อน้ำมัน
ตาม ตามราคา
เท่านั้น
จากปั๊มน้ำมันที่อยู่ในอำเภอนั้น
แต่เรามาบวกเข้าไปเลย
ซึ่งตรงนั้นเขาก็คิดว่าเขาก็รู้ว่าปั๊มไหนที่น้ำมันที่ไปดีลแล้วเนี่ย ใช่ไหมได้ราคา ใช่ไหมที่มันราคาถูกที่สุดมั้งดีที่สุดถูกที่สุดแหละ
แล้วก็ค่าน้ำมันอันนี้
ปั๊มรถเขาก็วิ่งมา
เราก็คือจ่ายพร้อมกับค่างวดในตอนสิ้นเดือนเหรอคะหรือว่าจ่ายต่อ
ว่าไม่ไม่คือ
น้ำมันมีมีการมีการซื้อขายตัดกันก่อนอยู่ในวงเงินที่ไปเก็บเราเก็บหน้าตู้ยังไงเราขายหมดถังน้ำเงินในนั้นมี
ครั้งต่อครั้งในการเติม
มันก็พออยู่แล้ว
มีเกินเกินสองร้อยลิตรอยู่แล้วเพราะเราบวกไปลิตรละสิบบาทมันเกินเกินที่จะซื้อใหม่อยู่แล้ว
เกินต้นทุนเกินที่ยุบ
ใช่ถูกต้อง
แต่มันที่มันมัน
ไป
เขาก็เอาเงินตรงนั้นแหละไป
คืออยู่
อืม
เงินสมมติว่า เติมน้ำมันไปกี่ลิตรเท่าไหร่ก็ก็เอาเงินจากในนั้นไปใช่ไหม
ในตู้ไป
อ่า
เอาไปเท่ากับค่าไอ้ค่าน้ำมันที่เติมแหละที่เหลือก็ต้องเก็บเอาไว้แหละ
ก็ก็
อ่า
แล้วก็วนไปเรื่อย
ก็มันมีแต่ได้แหละมีแต่ได้เลย
ใช่มีมีแต่เพิ่มขึ้นเงินในนั้นมีแต่เพิ่มขึ้น
ๆเออมันเงินมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆจริงไหมแล้วพอสิ้นเดือนนะมา clearing กันใช่ไหมก็เปิดตู้ออกมาอ่ะคราวนี้เจ้าของตู้ก็อยู่แล้ว
อ่า
จริงไหมหรือเจ้าของตู้ไม่อยู่เขามาเปิดแล้วก็ clearing ให้เรา ก็ได้แต่ถ้าอย่างนั้นยิ่งดีนะเขามาเปิดแล้วแต่ได้หมายว่าเจ้าหน้าที่จะต้องเชื่อใจได้ต้องต้องด้านการเงินต้องโอเค
อ่า เจ้าเจ้า ใช่ใช่
ต้องไว้หยิบเงินสดรอ
ใช่
อ่านะเพราะ
เลย
อ่า
ฉะนั้นนะเพราะว่าเขาจะไม่ให้มาถึงปุ๊บเงินเยอะเชิดเงินหนีอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
อ่า
จริงไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องเราระวังนี้ด้วยเพราะฉะนั้นทางในทางนี้ก็ต้องมีระบบจริงไหม
อ่า อ่า
ระบบนั้นมันก็จะโชว์อยู่แล้วว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่เงินอยู่เท่าไหร่รู้อยู่แล้ว
ต้องได้เท่าไหร่
ถูกถูกต้อง
คือเราจะรู้ว่าเงินที่เราจะได้เท่าไหร่ในแต่ละเดือน
ถูกเพราะ เท่าไหร่
มันโชว์มันโชว์อยู่หมดแล้วโชว์ทั้งสองฝั่ง
ใช่อ่า เพราะฉะนั้นจริงๆเราก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวคือเจ้าหน้าที่เขา
รอรอดูตัวเลขเงินเข้าบัญชีอย่างเดียว
ให้เจ้าหน้าที่ทำ ดูตัวเลขแล้วเสร็จเขาโอนเงินเข้าบัญชีเราหักค่าผ่อนไปเรียบร้อยที่เหลือก็เข้าบัญชีเรา
อืม จบ โอ้ยิ่งง่าย
เพราะฉะนั้นเงินต้นทุนน้ำมันก็ยังอยู่ในตู้นั่นแหละมันก็ยังซื้อน้ำมันของมันไป
หมุน
ถ้าทำ
เรื่อย
ของมันหมุนไปเรื่อย
ถ้าทำแบบนี้ทั้งประเทศโดนกลืน
คือ
ต้องใช้ว่าทั้งประเทศโดนกลืน
ไม่ต้องแตะตู้เลย
ใช่ในทางนี้คือเราไม่ต้องไปแบบไปแตะตู้ไม่ต้องไปแตะ
ๆไม่ต้องแตะ
คือ
น้ำมัน
แล้วไม่ควรแตะผมไม่อยากให้สมาชิกไปแตะตู้เพราะถ้าคุณแตะตู้เมื่อไหร่เจ๊ง
ไม่ไม่ไม่ต้องไปยุ่งอย่างมัน เออ
ต้อง
เจ๊ง
ระบบเจ๊ง
ครับ
บางคนเอาเงินมาใช้จากน้ำมันใช้ไปใช้มาไปเรื่อยๆไม่มีผ่อนนะผมเห็นบ่อย
เออ
ๆอ่า
เยอะมาก
อ่า
อ่าอ่า
วินัยไม่มีไม่มีวินัย
จริงไหม
ใช่ใช่ครับ
เพราะเพราะ
อ่าเอ้ยเอาเงินตรงนี้ไปก่อนนะเอาไปใช้ก่อนเอ้ยอ้วนนี้เลยแทงหวยบอกว่าเอ้ยเจ้าหนี้มาทวงหวยงั้นเดี๋ยวเอาเงินนี้จ่ายเดี๋ยวค่อยเอาเงิน
เคย เคยเจออยู่แล้วตู้ อ่า
แค่ก่อนแค่ก่อน
มาคืนสุดท้ายเกลี้ยงหมด
เยี่ยม
อ่า
มันเป็น
ตู้น้ำมันนะเจ๊งหมดเพราะเราต้องบริหารงานแบบเดียวกับเซเว่น
อ่า
บริหารงานแบบเดียวกับไอ้พวกแฟรนไชส์ที่เขามาตรฐานสตาร์บัคพวกอะไรพวกนี้นึกออกไหม
ไม่มีใครยุ่งเลย
โอเค
อ่าเพราะเราต้องมีอย่างนั้น
เซเว่นสาขาจับเงินก็ไม่ได้นะส่งสำนักงานใหญ่นะ
ครับ
นึกออกไหม
ใช่ใช่
ต้องเล่นระบบ
โอเคเนาะอันนี้ก็
เจ้าของก็มาจับเงินไม่ได้
ตื่นเต้น เริ่มตื่นเต้นขึ้นมาเรื่อยๆถ้ารู้ปัญหาเนาะ
ถ้าเจ้าของมาจับเงินเท่าไหร่เจ้าของเอาเงินไปใช้จริงอื่นร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อผม
จะเอาอีกตู้เหรอ
ใช่ใช่
ไม่มีทางผ่อนหรอกผมผมผ่อนของมาเยอะ
สี่สิบตู้
เออสี่สิบตู้
พี่วิเชียน
นะ
ถ้าถ้าฟังจากตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่หนึ่งตู้นะเราต้องจองสี่สิบตู้เป็น step ของทีมเรานะ
สี่สิบตู้
อ่
ลง
ใช่ทีมเนี่ย
นี่นี่นี่คือความ
า
มันต้องอยู่บ้านเดียวกันนะเพื่อน
เข้าใจเข้าใจไหม
มันต้องอยู่
อำเภอเลยไง
อำเภออำเภอ
เออทั้งอำเภอ
อำเภอหนึ่ง
เราต้องคิดถึงอำเภอนะไม่ใช่แค่
หาเฮดเลยอ่ะ
งั้นเราก็ลงลงจอดตามหมู่บ้านเลยว่าจะลงตู้
หมู่บ้าน
เอาง่ายๆไปส
น้ำมันไหม
คือเราต้องลง
เป็นสมาชิกไอ
ปอนเซอร์ในอำเภอ
ที เอส
หมู่บ้านหมู่บ้านละตู้
เอ
ไปสปอนเซอร์ในอำเภอ
อใช่ไหม
ลง
หมู่บ้านละ
จบ
เอ็กซ์ แอล
โรงเรียนอ่ะผู้ปกครองขับรถมาขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งผู้ปกครอง
แล้วก็ลงตู้ก็สองหมื่นสามหมื่น
ไม่ใช่ตู้เดียว
ลูกหลานทุกคน
ครับ
พวก
สี่สิบตู้
โรงเรียน
นายกอบตอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ตลาด
บอส
ใช่
แล้วก็จะมีกลุ่ม
แล้วเราไม่ต้องไปต่างจังหวัดบอส ก็อยู่คนเดียวแล้วสิ
อะไรนะ
บอสบอกไม่เป็นไร <laughs> ถ้า
เราเราลงพื้นที่ดิวในการเอาตู้น้ำมันไปลง
ถ้าพวกเราจะโตบอสยินดี
ลงสมาชิกด้วยลงอันนี้ด้วยอ่ะลงตู้น้ำมันหมื่นสี่ เอ็กซ์ แอล หมื่นหกสามหมื่นได้ทั้งลิขสิทธิ์ได้ทั้งตู้น้ำมัน
มันมันต้องเอาไปอยู่ในแผน
อ่า
อ๋อ bundle bundle
ใช่
เราต้องไปพูดแผนแต่ละหมู่บ้าน
ถูก
อ่าก็ต้องนักธุรกิจอย่างเดียว
มันก็ต้องเจาะ มันต้องเจาะเจาะเรื่อง
อ่าต้องนักธุรกิจ
เพราะมันมีเรื่องเข้าไปคุยกับคนอื่นได้ด้วยนะ
โปร
มันมีเรื่องตู้น้ำมันไปคุยได้ด้วย
แล้วแล้วมัน
เออ
เป็นสินค้าเป็นภาพลักษณ์ที่เห็นชัดเจนขับผ่านก็เห็นสร้างความเชื่อมั่นในการลงทุนเพิ่มอีกเยอะ
รวม เอ็กซ์ แอล รวมตู้รวมลงไปก็สองหมื่นกว่า
ไม่เดี๋ยวก็มีมีโลโก้ I ไอ ที เอส ของ
ไอทีเอส
เอ้ยสองหมื่นสาม
เราติดอยู่บนตู้ใช่ไหม
สาม
หมื่น
แล้ว
หมื่นประมาณสามหมื่น
มีโลโก้จะมีสองอัน T ทู อาร์ Shop and Pay
ก็
ใช่
นะแล้วก็ ไอ ที เอส
ได้
ไซส์ S ก็ได้แล้วครับ
ใส่ไปเลยฮะ
ไซส์ S
เราต้องให้เขาได้
ฮะ
อ้าวต้อง
ไซส์ S
ต้องขาย
ตัว
เอ็กซ์ แอล อยู่แล้ว
ไม่ในตู้รับสมัครสมาชิกได้นี่หมายถึงว่าเปิดรับสมัครสมาชิกคลิกยิง คิว อาร์
สแกน
คือ
ได้ส่วนลดเนี่ย
คิว อาร์
คนที่
เจ้าของตู้ก็ไปหาสมาชิกสมาชิกต่อสิ
อันอันนี้คุยกันหมดแล้วคุยกันหมดแล้ว
คนที่เป็นเจ้าของตู้อ่ะคือมันมันได้สมาชิกทางอ้อมอยู่
ตอน
เออได้
แล้ว
อ่าได้อยู่แล้ว
สมาชิกใหม่อีกอ่ะได้ส่วนลดเพราะว่ามีคน
เราเราเราสามารถติด คิว อาร์ code ของสมาชิก สมมุติเรารหัสนี้ เราก็ติด
อืม
คิว อาร์ code ของเราสแกนปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นรหัสนี้เลย แล้วใครสมัครสมาชิกก็จะต่อท้ายเลย
อืม
ซื้อซิมอะไรอีกได้อ่า
อันอันนี้ก็คุยกันไปหมดแล้วแต่ว่า
เดี๋ยวก็เป็นงานอนาคตงานอนาคตครับ
เหลือแต่ว่าอย่างที่บอกบอสบอกเนี่ยความอ่าเขาเรียกว่าอะไร service ตรงนั้นเองตอนนี้มีปัญหา
มันลิงก์เข้าไลน์แอดของแต่ละคนนั่นแหละจริงไหม
ใช่
ไม่ถ้าท่านประธานพูดอย่างนี้ผมมาไหวไง
สอบถามอ่ะพอสแกนปุ๊บเข้า ไลน์แอดของแต่ละคนโทรก็เข้าไปตอบคำถามได้เลยสปอนเซอร์แล้วก็ส่งข้อมูลนู่นนี่ให้นะทางช่องทางไลน์แอดของเรา
อ่าอย่างนั้นได้ได้อย่างนั้นง่ายอ่า อืม ติดไลน์แอดด้านล่างตู้ให้อ่าหน้าตู้ให้
แต่สำคัญที่สุดมันจะครบสี่สิบไหม <laughs> อาจอาจจะไม่ถึงสี่สิบก็ได้แถวกรุงเทพปริมณฑลอะไรเงี้ย
อ่านี่แหละคือสิ่งที่
ได้เลย
คือผมถามผมถามเลยว่าใช่คือเฉพาะในโซน
กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยสามารถทำได้เลย ลงได้เลย
area
เออ
ผมถ้าคือ
บางใหญ่นะครับ
ถ้ามองถึงหมู่บ้านเนี่ยบางเราจะมีหมู่บ้านกี่หมู่บ้านถูกไหม
หมายหมายหมายความว่ากรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยไม่ต้องถึงรอสี่สิบ
ที่มีใช่ไหม
ไม่ต้อง
ลงได้เลยใช่ไหมเ
ลงได้เลย
อืม
พราะว่ากรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมัน
ผมวิ่งได้ผมวิ่งได้
เออวิ่งได้ไม่มีต้นทุน
แต่ถ้าอุตรดิตถ์กับพิษณุโลกผมก็นั่ง
อ่าว่าเราอาจจะบอกว่าในเบื้องต้นนะในในจุด
ผมแบบเฮ้ย
ไม่แล้วแล้วแล้วที่ซี
แรกเราเราเอาในเขตกรุงเทพปริมณฑลดูซิ
เออ
สี่สิบตู้อ่า
อ่ารู้รู้ปัญหาก่อน
ใช่ไหม แล้วเราก็ได้ลองนี้ก่อนจริงไหม
แล้วก็ค่อยขยายออกไปภูทรค่อยออกไป
ครับ
แล้วค่อย
นะโค้ชเดี๋ยวมาตั้งหน้าบ้านผม
ภูทร
ขยับออกไปข้างนอก
อย่างนี้เราอะไรเงี้ย
เก้าห้ากับเก้าหนึ่ง
แค่กรุงเทพนี้ตู้เยอะที่สุดนะ
เก้าห้ากับเก้าหนึ่ง
ตู้น้ำมันเยอะที่สุดนะ
คู่กันใช่ไหม
อ่าก็คนละตู้ไง
สองตู้เลย
แล้วโฆษณาไปเนี่ยตู้เก่าๆนี่มีมีหนังนะ
ไม่ตู้หนึ่งมันได้ทั้งสอง
อันเดียวตู้เดียว
เผลอๆคนที่มีตู้อยู่แล้วนั่นแหละ
อ่า
เขาจะเปลี่ยนตู้ของเขาเอง
ใช่
มา
แล้วได้เป็น center
ถ้าถ้าเราเอาโปรเจกต์นี้ไปคุยอ่ะ
ใช่
อ่า
จริงๆเขาก็เขาก็ลงทุนอยู่แล้วเนาะความหมาย
คือเขาไม่ต้องไปวุ่นเติมน้ำมันอีกแล้ว
เพราะมันมีมอเตอร์ไซค์
ใช่
เอามาเข้าระบบแล้วเดี๋ยว
โอ้โหเยอะ
ไม่มีใครชอบนะ
เราเติมให้เอง
ครับ
น้ำมันเหม็นมาก
อืม
ติดมือนานนะผมเติมโอ้โหติดมือนาน
ขนาดปั๊มพวกปตทเขายังต้องใช้ไม้วัดเลยอะ
ใช่
พวกไอ้ตู้เนี่ยยังยังใช้ระบบนั้นอยู่นะ
ใช่
อ่า
ผมเห็นตอนเขาลง
อืม
ตู้อื่นๆใช้ไม้หมดนะเขามึงคนมีคนโทรมาว่าแถมไม้กี่อันฮะจากไหนครับเนี่ยบอกที่ฟังมาเมื่อกี้มีไม้แถมกี่อัน
น้ำมันนะ
ของของผมแท่งวัด
โอ้
แถมไม้
ระดับเป็นสแตนเลสมีมาตรฐานใบ cert การ
หมายถึงเขาจะเอาไว้
ไปวัดระดับน้ำมัน
สัมผัสน้ำมันใช้กับน้ำมันโดยเฉพาะ
อืม
ไม่สนใจตู้นะสนใจไม้วัดน้ำมัน
อ่ามีใบใบ cert ครบ
อืม
หลุดบ่อย
เนาะ
หลุดบ่อย
มันหลุดไปในถัง
อืม
ท่านประธานไม้ที่เขาวัดอะมันหลุดไปในถังครับ
อ๋อเหรอ อ๋อเคยทำ
ไม้วัดมาก
ที่บ้านมีเหรอ
ไม่มีค่ะหมายถึงว่าคนที่เขาถามมาแปลว่าเขาเคยหลุด
คนอื่นอ๋อแต่ก็หลุดบ่อยอ่าพอดีเขาแค่เอาเชือกผูกอีกด้านหนึ่งไว้ก็พอนะ
หลุดบ่อยหลุดไปในถัง ไม่พอโดนพอพอโดน
เอาเชือกผูกไว้ไว้พอกินมันถ้าหลุดมันก็จะมีเชือกเกี่ยวขึ้นมาใช่ไหม
น้ำมันอะพอโดนเชือกเชือกไปนะเชือกขาดเลยท่าน
ขาด
อืม
ไม่กี่ทีเนาะน้ำมันมันก็
ก็ก็สรุปแล้วงานนี้เราไม่มีไม้ใช่ไหม
ผมไม่แถมไม้นะ
เออเออเออโอเค
ไม่มีไม้แน่
เราใช้ระบบเราใช้ระบบ
ผมกำลังบอกว่าเอามุกนี้ไปเล่นได้แต่มันเรื่องจริง
เออโอเค
อ่าอ่าอ่าลอง
เราไม่ได้แถมไม้นะ
มา ครับ
คุณต้องเอาไม้มาวัดใช่ไหมว่าเท่าไหร่
โอเคของเราก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง
เดี๋ยว คนที่ทำตู้นี้อยู่แล้วผมว่าเขาโคตรจะตื่นเต้นกับกับกับเรื่องนี้เลยนะเนี่ยจริงๆก็เป็นเป้าหมายสำคัญของเราได้เลย
ระบบนี้ และอย่างนะคุณเมื่อไหร่ที่คุณจับเงินคุณเติมน้ำมันไม่เคยครบเพราะคุณจะหยิบไปที่ห้าร้อยพันหนึ่ง
อืม
น้ำมันคุณเติมลดน้อยลงไปไหมพอน้ำมันหมดไม่มีเติม ลูกค้ามาใช้บริการสามสี่ครั้งพอเติมไม่ได้มันมาไหม
ไม่มา
ไม่มา
มันไปแล้ว
ไม่มีความหวังแล้วไง
ไม่มีความหวังว่าจะมีเติมน้ำมัน
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเราไม่ได้ขายตู้นะเราขายระบบ
ใช้ระบบใช่
ชัด
เราขายระบบทำเงินนะ
ชัดละ
ชัดเจนมากๆนะทีนี้
จริงไหม นะนี่คือสิ่งที่เราต้องต้องเคลียร์เป้าหมาย
ไม่ใช่ ครับ
บอสบอสเมื่อเช้านี้ผมคุยเนาะคุยนำร่องแบบนี้ครับบอส เพราะว่าเรามีประชุมที่นี่ทุกวันนะผมพูดยกตัวอย่างหน้าบ้าน ผมเอาไปลงหน้าบ้านหน้าบ้านผมก็มันเป็นอาคารพาณิชย์ อีกโลหนึ่งก็เป็นปั๊มอยู่ในซอยแหละ ผมก็เลยบอกว่าก่อนที่เราจะมาคฤหาสน์เนี่ยประมาณสิบเอ็ดโมงตอนเช้าเนี่ยเราก็จะมานั่ง ทำอ่าตอนนี้เราซื้อสินค้าผ่านไทย คิว อาร์ Code ไทย คิว อาร์ Code ของเราเนี่ยมันเป็นของเราอยู่แล้วเราก็ผ่านระบบเพื่อจะเติมน้ำมันนะ มันก็เริ่มจากยี่สิบบาทแล้วก็สแกนไทย คิว อาร์ Code ไปเลยยี่สิบบาทแปะไว้ สามสิบ ห้าสิบ หกสิบ ร้อย แปะไว้ แล้วก็ ให้ ให้สมาชิกเราเนี่ยนะคนที่เป็น downline แล้วเนี่ย มานั่งคอยชี้แจงแนะนำว่าคุณจะต้องทำยังไงนั่งหน้าตู้ก่อนเบื้องต้น หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บอย่างที่พี่บอกว่าเราขายซิมด้วยแต่คือเรามีซิมด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ขายซิมเรามีซิมด้วยสิบเอ็ดโมงเนี่ยเราจะมีการไปพาลูกค้าไป เลือกซิมที่บริษัท สนใจไหมคนที่มาเติมน้ำมันนะและคุณก็จะจ่ายแบบเนี้ยที่ระบบที่มาออกมาเป็น ไอ ที เอส เนี่ยที่คุณจ่ายอยู่เนี่ยมันจะ refund คืนกลับมาให้คุณแต่วันนี้คุณไม่เม้นได้คืนนะแต่เพราะมันเป็นรหัสของผม แบบนี้ใช้งานได้ไหมอ่า
มันได้หมดแหละ
ใช้ได้ใช่ไหม
มันได้หมดแหละ
อ๋อขอ
ก็ไม่
แต่แล้วแต่ละ
ขอความคิดเห็นท่านประธาน
เดี๋ยวพอทำไปแล้วทำแล้วเราจะรู้เองอะ ว่าว่ามันจะ
work ไหม
ว่ามีคนสนใจหรือเปล่าของ
ไหม
เออ
อย่างมันไม่ยังเพราะหนึ่งคือมันยังไม่มันยังไม่เคยเกิดขึ้น
เป็นของใหม่
จริงไหมเพราะฉะนั้นเราได้ทดลองได้ลองลองลองแล้วเราจะรู้เอง นะครับว่าทำแล้วมันจะได้ผล ก็ต้องลองไง
เดี๋ยวตู้ตัวอย่างมาตั้งแล้วก็
ครับ
แค่นั้นละ
คือเราจะต้องมีเดี๋ยวเราพอเสร็จแล้วเนี่ยพอเรามองว่า อาทิตย์หน้า เราอาจจะเอาตู้ตัวอย่างมาแล้วอาจจะมีพอเราคงช่วงอาทิตย์เนี่ยเราคงได้ข้อสรุปแล้ว นะถึงทิศทางที่ตรงกันเรียบร้อยใช่ไหมครับเนี่ยทุกคนก็จะเริ่มมีคำถามคำถามคำถามใช่ไหมเริ่มแล้วก็จะเริ่มเคลียร์คำถามแต่ละคำถามไปเรียบร้อยแล้ว
ความมั่นใจ
กว่าจะถึงอาทิตย์หน้าเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นคอนเทนต์ที่มันสมบูรณ์แบบละ process ที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วเราก็เริ่มเปิด เปิดเปิด
กรุงเทพและปริมณฑล
จองเรารู้เอาเนี่ยเรารู้ละเราทำไมให้มันเกิดสี่สิบตู้ ในในอำเภออย่างเงี้ยจริงไหมหรือก่อนจะไปถึงสี่สิบตู้อ้าวทำไงในกรุงเทพก่อน ใช่ไหมฮะที่ ทดสอบ
พื้นที่ทดสอบ
เป็นพื้นที่ทดสอบอยู่ไหมในกรุงเทพซึ่งสามารถจะเอารถจริงไหมของของบริษัทที่มีรถที่เป็นตัวต้นแบบที่จะไปเติมน้ำมันให้อย่างเงี้ยจริงไหมนี่นี่เป็นอย่างนี้ละอ่าเพราะถ้ามันวิ่งในในพื้นที่กทมจริงไหมใน
ดีแล้ว
area ปริมณฑลนะเอามันวิ่งได้ ใช่ไหมเราก็รู้ว่าเพราะฉะนั้นพอถ้าอย่างนี้มันโอเคใช่ไหมมันก็สามารถที่เอารูปแบบนี้ใช่ไหมไปเป็นต้นแบบใน อำเภอต่างๆได้ ใช่ไหมครับเราก็อันนี้มันก็จะ
ค่อยๆทีละค่อยๆขยายทีละเฟสทีละเฟสทีละเฟส
ทีละ step ทีละ step ไม่ใช่กระจายพึบเลยสุดท้ายแล้วมัน
สเปนสบะ
ไม่รู้จะไปมันไม่มันมันไม่รู้จะไป service ยังไงใช่ไหม อ่ามันไม่คุ้มอะไรเงี้ย ไม่เป็นไร
ได้โอเคเลย
งั้นเราก็เริ่มทีละ step เพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะเริ่ม
โอเคเนาะ กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยได้อยู่
เพราะว่าสิ่งที่ง่ายสุดคือโฟกัสคือพื้นที่ในกทมก่อนสมมติ
ครับ
อ่าถ้าในกทม เราได้สี่สิบตู้ห้าสิบตู้ ใช่ไหม
วิ่งเลย
เออนะกทมและปริมณฑลนะสี่ห้าสิบตู้ใช่ไหม
สี่อย่าง
อ่าในระยะ area กี่รอบรอบกี่กี่กี่กิโลเมตรอ่ะที่ใน
ครับ
area เนี่ยต้องต้องทำมาว่าโอเคให้มันอยู่ในโซนแค่นี้นะ โซนตรงเนี้ยให้ได้สี่สิบห้าสิบตู้เนาะ
หน้าเซเว่น
อ่าเราก็เริ่มต้นตรงนี้ก่อนปึ๊บเลย แล้วเราก็จะรู้ละใช่ไหมอ่า พอมันได้ต้นแบบแล้วทีนี้ที่อื่นก็จะเป็นแบบเดียวกัน ใช่ไหม
โอ้วันนี้ประโยชน์
ปลอดภัยกว่า
ประโยชน์เยอะ
ขยายแบบนี้
คือมันเป็นสิ่งที่คนจำเป็นต้องใช้
ใช่
มั่นคงด้วย
มั่นคง
ครับ
จริงไหมมันเป็นสิ่งที่คนจำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว แล้วว่าผมมองว่าเนี้ยเป็น
เอ่อพวกเราอาจจะทำงานง่ายกว่าการที่หลายคนที่มีซิมอยู่แล้วนะ
อืม
หลายคนที่บอกว่ามีซิมอยู่แล้วเขายังมองปิดกั้นในเรื่องของซิมใหม่ซิมเก่าอาจจะไม่ควร